Facebook บางทีไม่ค่อยมีคนสนใจแต่ TikTok คนดูเยอะ
เจอยัง189เต็มเต็มเลยนะ ดูอายุเราติ๊กไว้ยังเขียนมา ชื่อจะมาลบไปด้วย ชื่อนี้2 ปี ได้ใช้เดี๋ยวก็ตอนนี้มีใบเปลี่ยนชื่อเลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากลับไปกลับมาเวลาทำอะไรต้องเอาจากชื่อเก่าด้วยไปยื่นด้วย
189ย้ายที่อยู่
เอาละผมละไหนที่อยู่ เมื่อกี้โค้ชเป้พูดไปแล้วเกินไปแล้ว189 189นี่ไม่ได้เราไม่ได้ดูตรงแถวนี้นะเรามาดูตรงนี้ ที่ขึ้นเลย นี่ จะเป็นมีตัวงออยู่ โอ้แต่นี้ แป๊บเดียว เดี๋ยวยังหาเอง189หรือว่าใครหา189 09 09แล้วก็9ก็ได้ ใช่เอาอันแรกอันแรกนี้ไม่ต้องมาบวกกันนะดูปีลบปีบวก ปีลบปีบวก ลงแอลกอฮอล์ ลงแอลกอฮอล์ ควร
9
099ตัวเนี้ย ตัวนี้189กับ099รอบนี้ใครเรียนออนไลน์ดูออนไลน์นี่ก็ไม่มีใบตารางเก้าชีวิตนี่ก็ดูไม่รู้เรื่อง คนตองนี่ IQ 1นี่นะลำบากนะเราต้องไปดูเลข9ใช่ไหมเนี่ย369 369 189นี่ไงตอนอายุ25นี่ ใช่อันนี้ปีบวกใช่ไหม25โอเคเนี่ย เราไม่ต้องมารวมกันนะเนี่ยเรา ดูหาเลข9อันนี้ อันนี้เลย อันนี้เลข9เลยนี่369นี่369 369 369 189ก็เหมือนกัน32 32ดู32กับอายุ25 3 26นี่เป็นความคิด32นี่เป็นการกระทำนี่หาเจอยัง เราดูอันแรกดูอันแรก189อันแรก นี่อันนี้
ซื้อบ้าน
สามอันนี้ปีลบอ่ะ
17
17 17นี่ก็เดียวกันเลยใช่ทั้งหมดเนาะอายุเท่าไหร่นะ
อายุ35
35ซื้อบ้านเนาะซื้อบ้านใช่ไหมนี่ไหน28ข้างล่าง 09นี่27โอเคระหว่าง27 28ใช่ไหม โอเค
คือมันจะระหว่างนั้นมันคือช่วงเปลี่ยนผ่านใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ถ้าคนเกิดเดือนมิถุนาหรือว่าเกิดเดือนปลายๆเราก็ต้อง คาบเกี่ยวอีกปีหนึ่งนะเพราะว่ามันปีเรานับตั้งแต่เดือนมิถุนาเนี่ยครึ่งหนึ่งก็สมมติว่าเราอายุ50ตรงนั้นมันก็ต้องอย่างอาตมา41เนี่ยมันต้องคาบเกี่ยวไป42มันนะกว่าจะเสร็จสิ้นเกือบ43นั่นนะคดีความในจบอ่ะ
ใช่ใช่
ทำนองนี้ เรามาดู189 189นี่เป็นรองลงมาจาก224นะ18 1อะไรนะ224นี่เป็นแบบว่าเป็นการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแบบว่า สุดๆของสุดๆละ
ซื้อบ้านไง
สูงสุดต่ำสุด
มีผู้ซื้อได้บ้านหนึ่งหลัง
คล้ายๆว่าชีวิตเนี่ยใจเราแบบว่าดีใจสุดๆเสียใจสุดๆหรือว่าอะไรมันเกิดปัญหาอะไรสุดขั้วเข้ามาแล้วละครชีวิต แบบในหนังที่มันมีทั้งบู๊ทั้งบูนทั้งอะไรเนี่ยโอ้สนุกก็สนุกแบบว่า เนี่ยช่วงนั้นมันที่สุดเลยในละครชีวิตพอจะมาใน41ผ่านไปแล้ว ต่อไปมาเลย189 189ความหมายในเครื่องคลื่นตารางชีวิตถ้าเป็นด้านบวก ก็เป็นสรุปด้านความคิดนะ สรุปด้านความคิดสรุปครึ่งชีวิตแปลว่าสรุปด้านความคิดครึ่งชีวิตถ้าเป็นด้านลบก็สรุปครึ่งชีวิต สมมติเราคุณตองเนี่ยอายุเท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่นะ26ใช่ไหมความคิดเนี่ยอายุ26เนี่ยสรุปละ พอมาอายุ32การกระทำตัดสินใจสรุปละย้ายไปเกาหลีแล้วทำนั่นทำนี่ว่าเปลี่ยนแปลงเลยว่าสรุปครึ่งชีวิตละ เพราะว่าหลังจาก189เนี่ยมันก็จะไปเป็นคนใหม่ละเป็นไม่เหมือนเดิมละ
รีเซ็ตไป
แล้วก็ปีนี้เขาเรียกว่าปี189นี่ปีที่ เครียดสุดๆเลย โอ้โหสารพัด
ได้ด้านลบใช่ไหม
ด้านลบใช่
แต่ว่าด้านหนูได้ด้านบวกอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเราจะพูดด้านลบกับด้านบวกด้วยอย่างอันนี้เราเอาด้านลบด้านลบปีนี้จะเป็นเครียดสุดๆเครียดที่สำเครียดคือว่าอะไรเป็นปีที่มรสุมชีวิตเนี่ย สมมติว่าเขายิงธนูหรือว่าปัญหาอะไรทุกปัญหาเลยมารวมกันตรงแกงเขาบางคน189ไปประจบกับอะไรนะ224ด้วยของเรานี่ประจบไหม มันประจบนะบางคนเนี่ยเจอ224ด้วยเจอ189มันลงตรงนั้นพอดีเลยมาหารครึ่งนั่นนะโอ้โหสารพัดปัญหาเลยเข็มอะไรนะธนูทุกดอกแล้วปืนกระบอกมาจ้องมาที่เราหมดเลย เลยว่าปีนั้นคือว่าภาษาจีนว่ายาลี่เหนียนหรือว่าภาษาไทยว่าปีที่เครียดที่สุดบางทีเนี่ยปีเนี่ยคนไม่อยากอยู่แล้วเบื่อแล้วโลกแล้วจะไปตายเอาจะไปตายอย่างเดียวแล้วถ้าไม่เจอพระเจอเจ้าหรือว่าเนี่ยเครียดมากๆเลย เป็นไหมเป็นไหม เป็นนะเลยบอกว่าบวชชีดีกว่าบวชชีเพราะหนีพระมันจะบวชชีเพราะหนีรักหรือว่าอะไรเนี่ยบางที189เป็นปีที่เครียดมากๆนะมันจะเป็นปัญหาอย่างที่เราว่าทั้งครอบครัวทั้งความรักทั้งการงานทั้งสุขภาพอันนี้เรื่องไม่ดีเลยแต่ว่าถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยสมมติว่าอาจง ปีนี้ตก189โอ้โหระวังนะถ้าเรื่องดีนี่คือว่าอาจจะพบรักครั้งแรกโอ้โหปกติเนี่ยอะไรนะไม่ค่อยมีผู้หญิงไหนมาติดมาชอบมาอะไรแต่ปีนี้เราตก189ปุ๊บโอ้โห มีผู้หญิงมาชอบเราหรือเราไปชอบผู้หญิงปิ้งเลยอะไรทำนองนี้ว่า เนี่ยคุณตุ้ยบอกว่าดูที่ไหนที่ว่าคนเสียตัวเด็กสมมติเรามีลูกสาวมีอะไรปุ๊บเนี่ยเราระวังนะถ้าเขามีตก189เวลามีผู้ชายมาจีบมาอะไรเนี่ยเราอยากให้เขาไปกันเป็นคู่ไปเที่ยวไปอะไรกลางค่ำกลางคืนเพราะอะไรโอกาสที่จะเสียตัวเยอะเดี๋ยวเขาไปเปิดห้องเปิดอะไรนอนหรือว่าอะไรปุ๊บเสร็จเลย จะเรียนไม่ทันจบละท้องป่องไปละ189เนี่ยเป็นปีที่ว่าอะไรนะอาจจะพบรักครั้งแรกเสียตัวก็ได้ทั้งผู้ชายหรือผู้หญิงเสียตัวแล้ว <coughs> เสียตัวในครั้งแรกเลยแล้วก็บางทีอาจจะเป็นปัญหาเรื่องความรักด้วยก็ได้บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นเขาเรียกว่า189เนี่ยมีความหมายอยู่2อย่างด้านดีก็คือว่ามันมีการพลัดพรากจากกันปกติ ในรหัสชีวิตเวลาเราไปดูเนี่ยมีคนถามว่าอาจารย์ ดูหน่อยที่ว่าผมจะตายเมื่อไหร่ดูไหม รู้ได้ไหม มีคนมาให้อาตมาไอ้นักเรียนที่ถามอาตมาที่ว่าอาจารย์คุณไปเรียนให้เก่งๆแล้วท่องจำให้จำแล้วค่อยมาสอนอาตมาเลยสอนเขาไปอาตมาเรียนท่องจำเมื่อไหร่อาตมาค่อยมาเก็บตังค์แล้วสุดท้ายเนี่ยแกมาดูรหัสมาคนเนี้ยกวนตีนน่าดูเลยนะแกมาบอกมาถามมาเนี่ยอาจารย์ดูว่าฉันจะตายเมื่อไหร่ดูได้ไหมอาตมาไม่พูดนะขณะอาตมาไม่พูดเนี่ยอาตมาเขียนตัวเลขไปว่า64เฮ้ยแกสะดุ้งเลยอาตมาสะดุ้งเลย แกไปดูหมอดูที่ไหนไม่รู้เขาก็บอกว่าเขาอายุ64และอาจารย์มาพูดฉันอายุ64แกสะดุ้งว่ามัน2คนละตรงเป๊ะเลยเหมือนกันอาตมาก็รู้อาตมาก็เขียนไปงั้นนะเสร็จแล้วอาตมาก็ พอเขียนไปปุ๊บนะคืนนั้นน่ะเขานอนไม่หลับทั้งคืนเลย <laughs> ว่า64อายุเรา โดนอะไรนะโดน บล็อกไว้ละ64หมอดูก็บอกเสียอาจารย์ก็บอกอาตมาเลยเสียใจมากเลยอาตมาเลยกลับไปถามอาจารย์อาจารย์เวลาคนมาถามว่ารหัสชีวิตเนี่ยบอกความตายได้ไหมว่าอายุเท่าไหร่ อาจารย์บอกว่าไงนะผิดพลาดไปแล้วถนอมคุณพูดไม่ได้ <laughs> ห้ามพูด พูดปุ๊บเนี่ยเราไปใส่กรอบให้เขาแล้ว เหมือนกับเราไปบล็อกเขาไว้แล้วเขาต้องอายุแค่64เลยว่าการถอดรหัสเรียนรหัสชีวิตนะห้ามพูดเรื่องความตาย ห้ามพูดความตายถ้าเขาถามเนี่ยเราว่าเราไม่รู้ก็พอถึงเรารู้เราก็ไม่บอกสมมติแต่ว่า189เรารู้ละเรารู้ในใจอ๋อปีนี้มันตก189บางทีเขามีพ่อมีแม่มีตามียายหรือว่ามีใครสักคนอยู่เนี่ยเราก็ต้องระวังว่าตอนนี้นะคุณพ่อแม่คนอายุเท่าไหร่ละระวังหน่อยนะอาจจะมีการพลัดพรากจากใครคือว่า189อ่ะบ่งบอกถึงว่ามีการสูญเสียอาจจะมีการได้รับมีการเกิดมีการตายอยู่ในตัวนะคือว่าเกิดกับตายเนี่ยจะอยู่ในเหตุการณ์189เนี่ย เกิดกับตายอยู่ใน189เกิดได้ไงไม่แน่เราได้แต่งงานได้คลอดลูกหรือว่าเราได้หลานมาเป็นอาม่าหรือว่าตายนี่อ๋อคนแก่คนเฒ่าเราพ่อเราแม่เราตัวเราตายตายเราไปดูที่189มีใครจากเราไปบ้างเราได้สมาชิกในครอบครัวบ้าง มีไหมมีไหม ทำไมเงียบหมดเลย
บวชมากกว่าครับเป็นเรื่องดีมากกว่า
เรื่องดีมากกว่าใช่ไหมใช่ถ้าเรื่องดีนี่แสดงว่าเป็นเรื่องที่ว่าโอ้ได้แฟนใหม่ ได้แฟนใหม่แฟนเก่าทิ้งไปแล้วได้แฟนใหม่หรือว่าอะไรได้คนใหม่ได้คนสนับสนุนหรือว่าอะไรนะ
ได้บวชพระมากกว่าครับ
ได้บวชพระใช่ไหม บวชพระนี่ก็ได้ดีบวชพระหนี เมียไปบวชพระหรือว่าอะไรนะเข้าวัดเนี่ยเพราะ189นี่มันจะเกี่ยวกับเรื่องยกระดับจิตวิญญาณหรือว่าถ้าละมันเพราะว่ามันสุดแล้วไงมันสุดของมันละหนึ่งรอบสังเกตไหมอายุ18ปุ๊บเนี่ยมันกำลังเป็นเขาเรียกว่าเปลี่ยนจาก เด็กมัธยมไปเรียนปวสปวชไปเข้ามหาวิทยาลัยใช่ไหมเป็นจุดเปลี่ยนแปลงเพราะมันเป็นจุดอันนี้แต่ไม่ใช่ว่าอายุ18นะทำไมเขาถึงตั้งอายุแต่บางคนเนี่ยไม่ใช่ว่าอายุ18บางคนเนี่ยอายุกว่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างของอาตมาพูดอาตมากว่าจะเปลี่ยนแปลง189อายุเท่าไหร่36พอดีไปเจอรหัสชีวิตตรงนี้36 37เปลี่ยนแปลงอะไร
ไปในทางที่ดี
ไม่ใช่36 37นี่ใช่2006 07ใช่ประมาณนั้น36 17โอ้โหชีวิต189อาตมานี่นะโยมพ่ออุบัติเหตุหมายความว่าเส้นเลือดหัวใจตีบ3เส้นส่งเข้าโรงพยาบาลหมอว่าฉีดยาเข็มละ 15,000 ไม่ฉีดตายถ้าฉีดจะรอดได้ก็เลยบอกให้ฉีดถ้าฉีดเสร็จปุ๊บเดือนหนึ่งออกมาพักฟื้นที่บ้านไอ้หลานอาตมา2คน ไปอะไรจบสันปะตองกับจบอะไรนะฉลองคนหนึ่งจบโรงเรียนสันปะตองคนหนึ่งจบมหาลัยเชียงใหม่ ไปกินฉลองเนี่ยคุณหนุ่มก็ยังเปิดร้านเปิดอะไรเนี่ยมาทำงานยังไม่เอาคุณหนุ่มขี่มอเตอร์ไซค์ กลับมาที่ตำหนักปุ๊บยังไงอุบัติเหตุรถชนคนหนึ่งแข้งหักข้างบนคนหนึ่งแข้งหักข้างล่างแล้วไปนอนเตียงที่โรงพยาบาลนั่นอีกเหมือนกันคนละเตียงเตียงที่โยมพ่อนอนเดือนที่แล้ว แล้วปัญหาพี่สาวก็ทะเลาะหย่ากับสามีพี่สาวคนโตก็จะแต่งกับสามีใหม่ได้พี่เขยใหม่เป็นฝรั่งไปอยู่อังกฤษแล้วก็พี่ชายก็ทะเลาะกันกับนั่นนี่จะเลิกจะหย่าโอ้โหปีนั้นน่ะ189หัวสโลมุนวุ่นวายเลยประมาณเนี่ยตั้งแต่ต้นปีประมาณ กุมภา กุมภาไม่ใช่ ประมาณกุมภาจนถึงเมษามิถุนาโอ้โห โชคดีนะที่ว่าตอนนั้นอาตมา2025อาตมาได้เรียนรหัสชีวิตแล้วมาดูอ๋อพี่สาวที่หย่าก็เลิกไปก็ปล่อยไปมันช่วยไม่ได้แล้วแต่นี่กำลังทะเลาะกันอยู่จะยืดหย่าอ๋อแล้วก็มาจับมาพอรหัสเอาอดทนหน่อยนะลูกตอนนี้อายุน้อยอยู่ก็ยังเรียนไม่จบหย่ากันไปแล้วไม่ได้นะต้องอันนี้อภัยให้กันดีกันไปส่วนพี่สาวคนโตไปอยากไปอยู่ต่างประเทศปล่อยเขาไปแล้วพี่สาวคนโตเราก็ช่วยไม่ได้ก็ปัญหาปีนั้นทั้งปีเลยเกี่ยวกับครอบครัวเป็นปัญหาครอบครัวและสำหรับตัวเองมีไหมก็มีเหมือนกันมีคนมาแอบมาชอบมารักเราก็ตัดสินใจไปเลยไปมันเป็นรอบแรก189ของอาตมาเนี่ยเป็นปัญหาครอบครัวทั้งชุดเลย ทั้งปีเลยสุดท้ายพอดีโชคดี
เออเก่งเนาะไปไก่ได้ไหม
พอแล้วครอบครัวจบ จะมาช่วยมาตั้งแต่อายุเนี่ยไปอยู่ไต้หวัน17 18 19จน36 37จะมามีเงินมีทองมีอะไรครบจะมาให้ครอบครัวช่วยครอบครัวหมดสุดท้ายหลัง36 37ไปปุ๊บอาตมาตัดเลยตัดไม่ใช่ตัดพี่ตัดน้องเลยอาตมาไม่เอาละอาตมา
เออเก่งเก่งเก่ง
มาเปิดสำนักอาตมาเปิดสำนักโรงเรียนอาตมานะเปลี่ยนแปลงเลยเพื่อแล้วอาตมาก็เริ่มสร้างที่ตรงนี้ละเปิดคอร์สสอนจนถึงปัจจุบัน ก็ นี่แหละปัญหา189เข้าใจไหม อาตมาจะ
แล้ว134นะคะ
134เอา134เดี๋ยวก็คุยทีหลัง134เกิดอะไรขึ้นใช่ไหม134นี่น่าจะต้องระวังร่างกายสุขภาพหรือว่า อุบัติเหตุบางทีมันจะ แนว 224
134 ข้าพเจ้าเจออุบัติเหตุสองรอบ
ใช่ใช่มันเลข4นี่เกี่ยวกับร่างกาย แต่ถ้าเป็นเลข9นี่มันจะไปเกี่ยวกับความเครียด8พวกนี้8นี่ก็อาจจะมีการขึ้นลงขึ้นศาล fighting เดี๋ยวเราสรุปอีกทีหนึ่งก็ได้ โอเค189แต่ก็ต้องระวังนะมันก็จะกลับมาอีกรอบหนึ่งสมมติว่าอาตมายกตัวมา2007 2007 ปัญหาครอบครัวเสร็จแล้วย้อนกลับไป9ปีอาตมาเจอเนี่ย มันเป็นปัญหาคือว่าประวัติศาสตร์ย้อนรอย2007อาตมาเจอปัญหาครอบครัวพอมา2014อาตมามาเจอปัญหาลูกศิษย์แตกแยกฟ้องลงฟ้องหลังขึ้นศาล แตกแยกกันมันก็เป็นเรื่องเดียวกันอันหนึ่งครอบครัวปัญหาครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งกันแตกหย่าร้างกัน189มันก็ตรงๆกับที่ปีปฏิวัติด้วยพอมา2014ก็อาตมาลูกศิษย์ทะเลาะกันแตกแยกกันอาตมาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรพอมาเนี่ย2025 9 ปีตอนนี้เห็นไหมคลื่นอาตมาก็เปลี่ยนแปลงอาตมา2024เนี่ยอาตมาไปเรียนนี่มาปุ๊บลูกศิษย์บางคนก็ยอมรับอาตมาไม่ได้อาตมาไม่เปลี่ยนแปลงอาตมาไม่เห็นเหมือนเดิมอาตมาบอกว่ามันคล้ายๆว่าเปลี่ยนแปลงเขาจะว่ามันไม่เหมือนเดิม9ปีมันเปลี่ยนเป็น9ปี9ปีเราก็เจอปัญหามันคล้ายๆกันอ่ะ มันที่ว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยซ้ำรอย แต่เราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมรับมันนะเพราะว่าอย่างอยู่ดีๆเราจะเข้าไปป่าอเมซอนทำไมมันก็มีเหตุอะไรมันจะเป็นเราเข้าไป เข้าใจไหมนี่แหละ189มันเป็นการเปลี่ยนแปลงสรุปครึ่งชีวิตของเรา อาตมาเนี่ยหลังจาก2007ไปอาตมาเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งพอ2004ความคิดอาตมาก็เปลี่ยนไปหนึ่งจากเรียน NLP หลังเรียนยันมะเรียนเปลี่ยนไปอีกพอมาเป็น224แต่มันก็เปลี่ยนไปอีกนะคนเรามันเปลี่ยน3ครั้งแล้วน่าจะสดละน่าไม่มีน่าจะต้องดูประมาณ60กว่าเนี่ยแต่มาจะเปลี่ยนเป็นไงบ้างน่าจะไม่ไปไหนน่าจะอยู่กับที่แล้ว เข้าใจ189ยัง
ใช่ครับ
เข้าใจนะใครมีอะไรบ้าง189อยากถาม189อะไรบ้างเราจะไปเลขต่อละ จงถึงหรือยัง ถึงยังเลยยัง พบรักครั้งแรกยัง เสียตัวหรือยัง เราต้องระวังลูกชายจะมาเสียตัวไม่ได้
จงรออยู่
189โอ้ยอายุ5 ขวบยังไม่เสียตัว แต่เพราะว่าถ้าเด็กเนี่ยมันอะไรนะตอนวัยเด็กขึ้นไปไม่มันจำไม่ได้จากอุบัติเหตุว่าอะไรมีไหม5 ขวบตกน้ำตกต้นไม้ เราต้องมาดูเนี่ยมันดูอายุ22เนี่ยพอดีมันตกกับเลข224ของเขาด้วยเนี่ยอายุ 22เลยเราต้องระวังอาจจะไปปิ๊งใครสักคนหนึ่งจะไปทำ
ใกล้
หนูตกปีนี้พอดีเลยอาจารย์ 189อาจารย์คะ
ใครท้องก็แล้วกันนะหรือว่าเขาทำให้เราท้องก็แล้วกัน ต้องระวังต้องเรียนให้จบก่อนนะ
หนูตกปีนี้พอดี189
อ๋อ189นี่แหละอย่าไปเครียดไปเยอะนะถ้า189ต้องระวังสุขภาพอยู่
ใช่
อาจจะได้ถูกหวย
ใช่ค่ะอาจารย์เขาบอกทักบอกห้าม
อ๋อนี่ไม่เราต้องดูปีนี้นะ189นี่ปีแรกของเรานี่ตั้งแต่39นี่นะ37เนี่ยเกิดอะไรขึ้น
37
2007อ่ะปีตมาพอดีเลย
อืม
37อ่ะผมอายุไม่ใช่37เข้าไป57
57
57แล้วก็60 66ใช่ไหม57 66แล้วก็75 เนี่ย
ซื้อบ้าน สาทร
เกิดอะไรขึ้น 2-3 ปีเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะ
ปีนี้
สุขภาพนะ
ปีนี้พอดี
นึกออก
ซื้อบ้านสาทร
นึกออกเหมือนกันว่า
ซื้อบ้านอีกหลังเลยเหรอ
มันมีหลายเรื่อง
หลายเรื่องใช่ไหมนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ได้มันเยอะ
ก็มีหลาย
แถวนั้นแหละแถวนั้นแหละจะมีปัญหาเยอะเลยแถวแถว
แยะเลย เรื่องงานเรื่องอะไร
เรียงมาเนี่ย 189เนี่ยช่วงอายุ
ใช่
3อะไรนะ
อืม
26เนี่ยอายุ 17
แต่ไม่ใช่
อายุ35อายุ44เนี่ยก็จะเป็นปัญหาเครียดๆอันนี้ก็เหมือนกัน23 41 เห็นไหม3
แล้วบ้าน
23เนี่ยแถวเนี้ยมีปัญหาเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับการงานบางคนก็ย้ายงานเปลี่ยนงานบางคนซื้อที่บางคนก็แบบดีนี่ก็ซื้อบ้านซื้อที่ดินสร้างบ้าน
แล้ว
เป็นบ้านมาสองหลังเลยเรียงกัน
สองหลังเลยใช่ไหม
สองรอบ
ซื้อบ้านหลังแรก9 ปีแล้วซื้อบ้าน9 ปีนี้ก็ซื้อบ้านอีกหลังใหญ่กว่าเดิมหรือว่าอะไร
อีก9 ปีซื้ออีกหลัง
ใช่ถ้ามันจะถึงแล้วเอาเตรียมซื้อบ้านอีกเลยบ้านหลังนี้โอ้โหรับรองขายได้
มันยังมองไม่ออกเลยเอาอะไรไปซื้อ
เอาอะไรไปซื้อ
เอา
ขายที่ได้ไง มันยังมองไม่ออก
13
เงินใช้หมดแล้วใช่ไหมเงินไม่มี
อะไรไปซื้อ คือตอนนี้อยู่ก็ไม่รู้จะอยู่บ้านไหนแล้วไงประมาณนั้นน่ะ
มีหลายบ้านจัง
ขายขาย
เออ
คนมีหลายบ้าน
ก็นั่นแหละดิ
ไม่เป็นไรช่วงนี้เศรษฐกิจยังไม่ดีไม่ต้องอันนี้
หรือว่าเขาจะมีมาก็ไม่รู้นะไม่รู้
เอาเก็บไว้ก่อนก็ได้กัน
เก็บไว้
อ่ะต่อไปขอให้สักตัวหนึ่งตอนนี้
ขอให้ไปทางดีแล้วกัน
ใช่
ไปทางดี
189นี่พยายามแบบว่าถ้าไม่ดีเราพยายาม ย่อลงมาย่อลงมาให้มันเล็กลงเล็กลงแล้วก็โยนไปอันไหนที่ดีๆเราก็พยายามขยายขึ้นขยายขึ้นเราพยายามอะไรสมมุติว่าเกิดการเจ็บการป่วยการล้มการพลัดพรากการจากกันเนี่ยเราก็ก็ปลงแล้วสมมุติว่าพ่อแม่เราอายุ80 90แล้วเอาปีนี้เราตก189หรือสมมติว่าเลข9แล้ว279หรือ9เราก็เตรียมใจแล้วนะพ่อแม่เราอาจจะต้องมีเราต้องอาจจะพลัดพรากแล้วท่านอาจจะเจ็บอาจจะป่วยแล้วเราไปดูท่านตกท่านก็ตก189เหมือนกันโยมพ่อจะมาตอนที่ปี2007เนี่ยแกก็ตก279เลยเนี่ยเป็นเจ้ากรรมนายเวรแต่มาวันเดือนปีเกิดเนี่ยไปให้อาจารย์ดูว่าตอนเนี้ยหลวงพ่ออยู่ ICU เนี่ยรอดไม่รอดเนี่ย
ต้องใช้แทนเขา หลายเรื่อง
อาจารย์เลยบอกว่าโอ้โห
เรื่องไม่ได้เป็นเรื่องของเราเลย
หลวงพ่อคุณเนี่ยเสี่ยงน่าดูเลยแต่ว่ารอดก็อาจเป็นได้จะตายก็พูดยากเหมือนกันนะ
เราฟังก็ ให้กำลังใจเขาเอ็นดูเขาเป็น
คุณเป็นลูกชายยังไงก็คุณต้องกลับไปอยู่ข้างๆท่านให้ท่านมีกำลังใจ
ไม่น่าเชื่อ
อาตมาเลยตัดสินใจบินกลับมาเลยคุณโหน่งนี่อยู่สิงคโปร์บินกลับมาหมดทางบ้านอาตมาอยู่ฝั่งบอกให้มาหมดเลยอาตมาบอกว่า
หา บอกว่าอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปสนใจ
อาจารย์บอกว่าอันตรายหลวงพ่ออาจจะไปได้พอทุกคนกลับมาปุ๊บโอ้โหท่านมีกำลังใจมีพลังปุ๊บอยู่ได้อีก5
อย่าไปเดือดร้อนให้ฟัง เดือดร้อนจริงๆ
ปี 2007 2008 จน
ดีนะใช้หมดไว
ละสังขารไป ละร่างไปประมาณ 2012 อายุ
ใช้หมดไป2 เดือนแล้ว
75 ตอนที่ท่านป่วยนี่70แต่หลังจากอันนี้75 ไปท่านไม่อยากจะอยู่แล้วเบื่อท่านบอกว่าไม่อยากจะห้อยสายโลหิตดวงใจ
เดือนละ 2,700 3,700
เหนื่อยแล้วกับร่างกายเนี่ยบอกว่าไม่เอาแล้วไม่ต้องไปโรงพยาบาล
ตัดไปหมดเรื่อง ใช้เรื่องไป
ปุ๊บไปเลยไปไวนะหัวใจวายไป
เขายืมไป40,000 ทอง
อ่ะโอเคแล้วยัง
แต่ทองเขาเฉย
ต่อไปขออีกตัวหนึ่ง ถัดมาเลยไม่ต้องไปหาไกลแล้ว
เราต้องใช้เดือนละ 3,700เขาก็เอาไป
เพราะว่ามีหลายตัวเยอะนะว่าพรุ่งนี้จะต่อเพราะว่าของเรานี่รู้สึกว่าตั้งใจเรียนกันมากเลย
จำนำ ส่งไปมา 3,700บวกดอกแล้วนะ
ต่อไปเป็นเลข
โล่งไปแล้ว2 เดือนผ่านไปแล้ว
101
ขึ้นคอ
หรือว่า19101
รับเงินสดเลยรับเงินมารวมให้เขา
ที่เราบอกว่าเนี่ยสำนักคนมา 19101
เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านจิตวิญญาณอย่างก้าวกระโดด
ใช่ใช่19101เนี่ยเป็นเริ่มต้นครึ่งชีวิตใหม่ของเราเลย
นี่ก็ทาน
ช่วยเขาหมด
เริ่มต้นชีวิตใหม่เดี๋ยวจะมาจะเขียนคนฝรั่งให้เลย
แต่
ไหนเรามาของเรา
ว่าเรื่องจริงไหม
193 132
มองไม่เห็นใส่ด้วยสีแดง
1987 1870 อ้าวหลวงพ่อหนีไปหลับอีกแล้วเนี่ย
โอ้สตาร์
อยู่ไหมพ่ออยู่ไหม
อยู่
อยู่ไหน
เดินมาแล้ว
อ้าวตายยากเลยแต่มามองไม่เห็นนะท่านโทรมาแต่มาว่าหลวงพ่อหายไปไหนหลวงพ่อต้องมาดูตอนนี้ละ19101 187ไม่ใช่184ครับ มองเห็นไหมมองเห็นไหม เรามาดูอันนี้